สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูออเดิร์ฟกันก่อนนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เลาะออกมาจากจมูกเดิมของคนไข้เคสนี้นั่นเอง
ค่ะ
เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากพังผืดนะคะ แล้วก็ตัวแท่งๆตัวนี้ก็คือคนไข้นะคะ เคยทำจมูกโอเพ่นโดยใช้กอเทคนะคะ วางบริเวณสันจมูก แต่ว่ากอเทคยาวมากนะคะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ นี่ เป็นพังผืดเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เคสนี้มีอาการอักเสบติดเชื้อจมูกบวม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วย ใครที่เคยผ่านการทำโอเพ่นมาแล้วนะคะ โอ้ลืมบอกไปว่าเคสนี้นะคะ เป็นเคสผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นะคะ กรุงเทพมหานครปีล่าสุด 2024 นั่นเอง นั่นก็คือคุณพริ้งนะคะ ชุติญานะคะ เจรกุลนะคะ เป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพที่กำลังทำการประกวดอยู่ในตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องพริ้งกันด้วย วันนี้มาอัปเดตความสวยก่อนการจะเข้าไปในกองนะมิสแก่รนด์นะคะ
ใช เดี๋ยวมาให้ดูก่อนทำกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูก่อนทำกันนิดนึง สังเกตเห็นไหมคะว่าจมูกเนี่ยมันใหญ่มันบวม
ค่ะ
นะคะ จมูกใหญ่จมูกบวมนะคะ แล้วก็มีความเอียงด้วยเห็นปลายแดงๆอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ที่สำคัญเคสนี้คือเปิดเข้าไปก็ช็อกมากเนาะ เพราะว่ามีอาการแบบเกือบจะติดเชื้อแล้วนะคะ
ช็อกค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วเคสนี้เนี่ยคุณหมอก็คือมีวิธีการแก้ไขนะคะ โดยการใช้กระดูกซี่โครงของคุณพริ้งเองนะคะ ในการทำโครงสร้างและไร้ซิลิโคน 100%
ถูกต้องค่ะ
คุณพระใช้แบบกระดูกอ่อนซี่โครงของคนไข้เองล้วนๆเลยนะคะ แก้ไขภาวะความอักเสบติดเชื้อภายใน เลาะกอเทคของเดิมออก เลาะพังผืดออกนะคะ แล้วก็มีการล้างจมูกให้ด้วยนะ ลดการอักเสบติดเชื้อนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ไร้ซิลิโคนคือไม่มีสิ่งแปลกปลอมในจมูกของคนไข้เคสนี้เลย ใครที่กำลังเจอปัญหาหาทางออกไม่เจอ กลัวจะเสียโฉมกลัวจะติดเชื้ออย่าปล่อยทิ้งไว้นาน
ค่ะ
ยังดีที่คุณพริ้งตัดสินใจมาทันนะคะ
แต่ก็
เกือบจะไม่ทันนะ
ใช
เพราะว่ามันบว่ มอยู่แล้วด้วยเนาะเดี๋ยวเรานะคะ ไปเตรียมตัวดูเดี๋ยวขอดูเป็นท่านอนก่อนทำนิดนึงได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
ปลายจมูกโอ้ปลายจมูกก็คือ
ใหญ่
มันบวมใหญ่มากโอ้จมูกใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ คือเวลาน้องแบบว่าแสดงหนังหรืออะไรแบบเนี้ยน้องไม่มั่นใจไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเลยแล้วที่สำคัญคือระยะเวลาพักฟื้นน้อยด้วยแต่ว่า
ค่ะ
แน่นอนเนาะเราอะผ่านการทำจมูกให้มิสแกรนด์มาหลายคนมาก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องโอเพ่นเนี่ยใครๆก็ไว้ใจให้คุณหมอกันที่ธีรธรคลินิกเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
นะคะ คุณพริ้งเองก็เช่นกัน ทุกคนจดจำภาพจมูกอันนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณพริ้งก็คือเป็นจมูกที่ไร้ซิลิโคน 100% แล้วก็ใช้ซี่โครงตัวเอง 100% เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจมูกเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ปลายเล็กเรียวมากเนาะ
โจทย์สำคัญของคุณพริ้งก็คือต้องการนะคะที่จะแก้ไขความใหญ่ความบวมอักเสบของปลายจมูก ทรง request เป็นทรงมหาเศรษฐีที่เข้ากับหน้า
และการงานใช่
สามารถถ้าเข้ากับการงานนะคะ เพราะว่าเป็นดาราด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นนางงามด้วยเนาะ
โอ้โห
คุณหมอขนลุกมาก คุณหมอการขาเคสนี้นี่คือ
ครับ
หนูตอบได้เลยว่าถ้าเต็ม10หนูให้15ในความยาก
โอ้ก็มีความยากเนาะ
เนาะ ยากจริงๆคด
ใช่ก็มีแกนกลางคด
อืม
อยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่ที่ทำมามันแบบมันคดไปหน่อยเนาะแล้วก็
ค่ะ
กระดูกอ่อนแกนกลางใช้ค่อนข้างสั้นนะ
ค่ะ
คุณหมอท่านก็ทำสุดความสามารถเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็วางเป็นกอเทคกระดูกอ่อนหูนะครับก็ตั้งมาทั้งขาหน้าทั้งโมเรนดั้งนะครับจะใช้ตัวกระดูกอ่อน
ค่ะ ค่ะ
หลังหูหลายหลายชั้นมากนะครับ
ค่ะ
เพื่อแก้ให้จมูกมันดูสวยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังทำก็ปีนึงก็มีอักเสบคนไข้ก็เลย
อ๋อ
รู้สึกว่าจมูกมันใหญ่บวมๆเนาะ ก็เลยอยากแก้ว่าทรงมันเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ อืม
นี่เราก็เลยดูแล้วก็เลย คุยกันแค่ว่าเราแก้เป็นแบบซี่โครงน่าจะดีกว่า ก็เคยโอเพนมาแล้วเนาะความยากก็เลยต้องมีเรื่องของมีเขาว่ามี
ค่ะ
เนื้อเยื่อที่อักเสบในจมูกนะ
อ่า ใช่
มีเนื้อเยื่ออักเสบในจมูกซึ่งเราก็เลยต้องใช้วิธีการทำแบบไร้สิ่งแปลกปลอมเลยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราใส่อะไรเข้าไปก็ร่างกายมันก็จะปฏิเสธเพราะตอนนี้มันปฏิเสธกอเทค
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
มันปฏิเสธกอเทคเราก็เลยต้องใช้แบบเนื้อเยื่อของตัวเองล้วนๆนะครับทีนี้ก็ยืดผนังกั้นแกนกลางแก้แกนกลางคดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตั้งฐานด้านหน้าเนาะเราเห็นว่าจมูกดูเป็นทรงสวยงามเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นทรงรีนะครับตั้งแล้วก็รองปลายด้วยกระดูกซี่โครงทั้งหมด นะครับ
ใช่ นะคะ สวยมากๆ คือตอนนี้เห็นรูจมูกก็คือแบบเป็นเหมือนโดมสามเหลี่ยมที่แบบสวยมากเลย
ใช่แล้วก็ตอกฐานนะครับ
อู้ถ้าเทียบกับของเดิมนี่คือรูจมูกเป็นฝรั่งเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็ปลายเอียงโตด้วยเนาะอันแรก
โอ้ครับ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ ดูดีขึ้นมาก แล้วก็ทรงมหาเศรษฐีก็คือทางคุณพริ้งนะคะ ก็ request เรื่องของโหงวเฮ้งกับคุณหมอกันด้วย
อยากได้ทรงที่แบบดูหวานเฉี่ยว แล้วก็มีความ
ใช่
ดูเป็นธรรมชาติไม่เห็นขอบซิลิโคนเนาะ
อันนี้คือธรรมชาติสุดๆเลยเพราะว่าไร้สิ่งแปลกปลอมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ โอ้โห สวยทุกมุมนี่ฉันเสยยันรูจมูกคนไข้ก็รู้สึกว่าสวยยันรูจมูกอ่ะขอเทียบด้านข้างอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ขนลุกคุณผู้ชม เปลี่ยนจากจมูกปลายใหญ่ผิดรูปนะคะ ให้กลายเป็นทรงมหาเศรษฐีในเวอร์ชั่นของคุณพริ้ง
ใช
โดย่ ไร้สิ่งแปลกปลอม 100%
แตกต่างมาก
แตกต่างมากนะคะ ขอบคุณคุณพริ้งนะคะที่ไว้ใจนะ เชื่อมั่นในฝีมือของคุณหมอกันนะคะ แล้วก็มาทำการแก้ไขโอเพ่นแก้โอเพ่นในครั้งนี้
ค่ะ
ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวถ้าวันถอดเฝือกนะคะ หรือว่าติดตามผลงานของคุณพริ้งได้เนาะทางกองประกวดมิสแกรนด์เนาะแล้วก็ทาง TikTok ของน้องได้
ใช่ แล้วน้องก็แสดงเป็นนักแสดงอิสระด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ติดตามได้เลยค่ะคุณพริ้งนะคะ ชุติยานะคะ เจรกุลเนาะ วันนี้คุณหมอกันนะคะ หนูต้องขอบพระคุณมากเลยที่มาโชว์เคสยากๆในวันนี้แล้วก็สวยๆในวันนี้ด้วยนะคะจดจำอันนี้ไว้เนาะเดี๋ยวตอนถอดเฝือกปังแน่นอน
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณคุณหมอกันมากเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ